สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่กูสู่คุณ พบพอกันในวันที่ยี่สิบสี่มกราคมหกแปดจ้า พบพอกันเอาบาดยากาศเช้าเช้าหมอกลงพี่น้อง หนาวหนาวจ้ะ อากาศช่วงเช้าหมอกลงคักคัก อากาศก็เย็นแต่ว่าสายออกมานี่รู้สึกว่าร้อนจ้ะ ปีนี้เบิ่งดอกบักม่วงหลุดพี่น้องดกดก ดกคักอีหลีจ้ะ ปีนี้ดอกบักม่วงดกจังซี่ ฝนสิดีหรือฝนสิแล้งน้อค่ะ ทางใดบักม่วงดกคือทั้งสาวบ้านนาบ่จ้ะ ทั้งบ้านดอกบักม่วงนี่เต็มต้นแต่ว่ารอเบิ่งว่าฝนซาแล้วนี่ ดอกสิมีบ่ หน่วยมันสิติดบ่ เนาะค่ะ เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากคนอยู่ทางเมืองไกลเด้อค่ะค่ะกินฮอดบ้านก็เบิ่งเอาจ้ะ อากาศหมอกลง เอาพี่น้องคะคลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขของเลข วี ไอ พี แม่ใบบุญมาฝากมาตอนเด้อค่ะ งวดว่างหันเพิ่นฟันให้สามตัวเดียวโคดูแต่เพิ่นฟันเพิ่นจับให้สามหนึ่งกับสามศูนย์ออกสองสามสามสองพี่น้องเอ้ยขวมตัวเดียว เอาคลิปนี้เพิ่นก็ได้มาฝากมาตอนแล้วจ้า ให้สาวบ้านนามาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังบนฟันไปที่เม็ดเดียวโคโลเลขวิ่งเพิ่นก็ฟันให้ตัวเดียวเม็ดเดียวคือเก่า ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code นี่ล่ะจ้า ไอ ดี อยู่ต้นคลิปนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวทางสาวบ้านนา ทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนใดเนาะจ้ะเอาก่อนสิเบิ่งตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดเดี๋ยวสาวบ้านนาจะย้อนตัวเลขเก่าของอ่า วี ไอ พี เลข วี ไอ พี แม่ใบบุญให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะค่ะผู้พลาดครูบ่ได้เบิ่งคลิปเก่าก็สิได้เบิ่งเนาะจ้ะเอาไปเบิ่งไปฟังฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะพี่น้องจ้าก่อนสินำไปลงทุนจ้ะไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเด้อจ้า นี่ค่ะอันนี้เป็นงวดเก่าเด้อค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปด เพิ่นฟันสามเม็ดเดียวโคโลเด้จ้ะ จับให้คู่พลาดสามหนึ่งกับสามศูนย์ออกสองสาม เอาก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นสุดยอดจ้ะคลิปนี้งวดนี้เพิ่นได้ส่งมาให้แล้วเด้อค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาสิให้เบิ่ง เพิ่นส่งมามื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะพี่น้องเราก็มีเวลาลงให้เนี่ยจ้ะ เลข วี ไอ พี เนาะค่ะแม่ใบบุญจ้ะ วี ไอ พี แม่ใบบุญ สามตัวเม็ดเดียวเด้อพี่น้องงวดนี้ เลข วี ไอ พี เพิ่นบอกว่ารีบหาลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งไว้เด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลพะนะสาธุเด้อสมพรปากเนาะจ้ะ เอาพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี จ๋าไว้ที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด เด่นบนคือวิ่งบนฟันไปที่สี่เม็ดเดียวโคโลจับคู่ให้เก้าเจ็ดสี่ เพิ่นให้ตัดเล่นเจ็ดสี่สี่เจ็ดนำเด้อพี่น้องจ๋า แต่กับเม็ดเดียวคือเก้าเจ็ดสี่สามตัว แต่ว่าซาบานาว่าตัดเก้าสี่สี่เก้าไว้น้ำก็ได้แต่ว่าเพิ่นตัดให้เจ็ดสี่สี่เจ็ดเม็ดเดียว จ้ะสำหรับเลขล่างวิ่งไปที่สามตัวเดียวโคโลคือเก่าพี่น้องจ๋า จับให้สามศูนย์และสามแปดเฮงเฮงรวยรวย สันว่าสาธุเด้อค่ะ รีบหาลอตเตอรี่ไว้เด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลเพิ่นว่า สาธุสาธุจะให้ถือทวนหน้าเนาะค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวสาวนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็ทวนตัวเลขอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ จ้า เลข วี ไอ พี เขียนให้แล้วชัดเจนพี่น้องจ้า หนึ่งกุมภาหกแปดเด่นบนวิ่งบนฟันไปที่สี่ตัวเดียวโคโล จับคู่เพิ่นก็จับให้เม็ดเดียวเด้อสามตัวเม็ดเดียวเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่เม็ดเดียวแต่เพิ่นตัดให้เจ็ดสี่สี่เจ็ดเพิ่นกลับให้พร้อมแต่ว่าสาวนาวาเนาะค่ะมันคืออ่าเลขตัวเดียวเม็ดเดียวคือเก้าเจ็ดสี่นี่ก็เก้าสี่สี่เก้าไว้น้ำแน่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าว่ามันออกแล้วบ่ซื้อก็ได้แต่ว่า ทุกอย่างแล้วมันก็บ่แน่นอนพี่น้องเพราะเพิ่นให้เม็ดเดียว สาวนายังมักหลักเก้าอยู่ค่ะแต่ว่าสิมาบนมาล่างแค่นั้นเลขเก้านี่ เลขติดเก้านี่อาจสิมาอีกแต่จะมาบนหรือมาล่างเนาะค่ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะเพิ่นฟันให้วิ่งสามเม็ดเดียวตัวเดียวโคโล สามศูนย์และก็สามแปด จ้ะ สามศูนย์กับสามแปด สองตัวแค่นั้นพี่น้องค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ฟันเลขวิ่งให้ตัวเดียวเด้อคือวิ่งไปที่สามพี่น้องเลขวิ่งสามนี่ชนหลายอาจารย์หลายสำนักเด้จ้ะ เด่นสามทุก สาวบนาจับตามมานี่เด่นสามหลายๆสำนักเนาะค่ะทุกสำนักที่เอ่อทำคลิปมา จ้ะ ลุงพี่มีเส้นนี่ก็มักสามค่ะมักสามลางคือกัน จ้ะเอาเดี๋ยวเสียเปรียบเทียบให้เบิ่งน้ำค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่เนาะจะได้เบิ่งเปรียบเทียบกัน เนี่ยจ้ะ งวดเก่ากับงวดใหม่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งใส่กัน ก็ถือว่าเลขเพิ่นเดินดีเด้อค่ะเลข วี ไอ พี แม่ใบบุญเพิ่นบ่ได้ให้หลายตัวดอกเพิ่นจะให้ประมาณนี้ กับเขาก็คือสามตัวแตกเลยจ้ะพี่น้องค่ะ จับตาเบิ่งเนาะค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณค่ะที่เพิ่นแบ่งปันตัวเลขเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้ะที่เพิ่นนำตัวเลขมาแบ่งปันในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนาะค่ะ ทางคุณแม่เพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพิ่นให้ตัวเลขมาให้สาวนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังก็ถือว่าดีแล้วจ้ะ สำหรับผู้มักเท่านั้นเด้อพี่น้องค่ะกันมักก็ค่อยจัดจ้า กัดกะเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวนาก็ยังย้ำคือเก่าเด้อแนวทางเนาะค่ะ ก็หลาย เอฟ ซี หลายคอมเมนต์ก็ว่าอยู่ค่ะทุกอย่างแล้วเซียนเพิ่นก็อยากให้ถือเบิดนั่นล่ะแต่ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงเจ้าของนำเด้อพี่น้องค่ะอย่าโทษตาอ่าหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เพิ่นต้องโทษดวงเจ้าของนำจ้า เพราะว่าเพิ่นให้มาถือหลายงวดซื้อน้ำนั่นก็หลุดนั่นแสดงว่าดวงเฮาบ่มีค่ะ ก็ให้แค่เป็นแนวทางคันมักค่อยจัดเนาะค่ะคันขัดก็ผ่านสาวนาก็ย้ำทุกคลิปเด้อค่ะ เอา จ้ะแคปหน้าจอจ้า เลข วี ไอ พี แม่ใบบุญ นำไปเปรียบเทียบ อาจารย์ใดที่เพิ่นดังๆหรือว่าเพิ่นเด็ดๆให้ตัวเดียวก็ลองเอาเลขวิ่งน่ะไปประกบเบิ่งพี่น้องเพราะเลขล่างตัวเดียวเนาะ จ้ะ วิ่งล่างสามวิ่งบนสี่ แต่ว่าเลขน้อยหางสาวนาว่าต่อยบนต่อยล่างไว้นำเด้อพี่น้องค่ะ ยังกะบ่แน่นอนเนาะ จ้ะ เอาพี่น้องคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊งเปิดค่าการมองเห็น ถึกปิดกันค่ะคักจ้ะ คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องสุคนเฮงๆปังๆรวยๆผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะค่ะจับเงินล้านเงินแสนสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง